สร้างสรรค์โดย My Vacation ดูแลใส่ใจห่วงใยคุณตลอดการเดินทาง สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมย่อมชนะการให้ทั้งปวง
หลวงพ่อครับทำไมมงคลสูตรข้อที่ ยี่สิบหก พระพุทธเจ้าถึงบอกให้เราฟังธรรมตามกาลครับ
อันนี้ถ้าพูดถึง การเขียนหนังสือนะ
ครับ
ก็เหมือนอย่างเขียนแล้วย่อหน้า
อืม
เขียนแล้วเว้นวรรค
อืม
จะทำให้หนังสือเรียงความอ่านง่ายดูดี
อืม สละสลวย
ทีนี้การใช้ชีวิตนั้นก็ทำงานทำการ จะไม่เว้นวรรคเลยเหรอ
อ
ฉะนั้น
ืม
จึงให้มีมงคลข้อนี้ว่า ให้หาโอกาสฟังธรรม
อืม
กาเลนะ
ฮะ
คือตามกาลเวลา
ครับ
ธรรมัสสวนัง
อืม
มาจากสองศัพท์คือธรรมะกับสวนะ
ครับ ครับ
สวนะแปลว่าฟัง
อ๋อ
ธรรมะก็คือคำสอน
ฮะ
ให้ฟังคำสอนศึกษาคำสอนตาม เวลาที่เหมาะสม
อืม
เวลาที่เหมาะสมนี่ไม่ได้ฟิก
ตามกาลอันสมควร
สมควรทีนี้
อืม
ในการฟังเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยมีสื่อเดียว
ครับ
คือสื่อจากปากมาหู
อา
สมัยนี้ก็มีสื่อทาง ตาทีวี
ครับ อืม
วิทยุ
อืม
สื่อมีเดียอื่นๆ
ครับ
หนังสือทางหนังสือพิมพ์รายปักรายวันหนังสือธรรมะ
อืม อืม
เหล่านี้อยู่ในกลุ่มกาเลนะธรรมัสสวนัง
แสดงว่าอย่างมาดูรายการธรรมะทำไมเราก็ถือว่าเป็นการ
นี่นี่เลยถูกกาลเวลาเลยเจ็ดโมงเช้าบ่ายหนึ่งโมงสิบเก้านาฬิกาเนี่ย
อืม ครับ
ก็หรือรายการอื่นๆของ พี เอส ไอ ที่ให้สาระความรู้
อืม
สารคดีก็เป็นธรรมะนะฮะ
อ้าวเหรอหลวงพ่อ
สารคดีเป็นธรรมะเป็นปัญญาเนี่ยฮะ
อืม
ที่ช่อง พี เอส ไอ นำมาเสนอเนี่ยหนึ่งราคาแพงที่ซื้อมาจากต่างประเทศ
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่เก็บโฆษณาอะไร
อืม
ถ้าตั้งใจดูเราจะได้สติ
อืม
ได้ข้อคิด
แสดงว่าอะไรก็ตามที่ว่าได้
รู้โลก
ได้สติ ได้ความรู้ ถือว่าเป็นการฟังธรรม
เป็น คือการฟังธรรม
อ๋อ
อย่าไปเจาะจงเฉพาะฟังจากพระเทศต้องขึ้นธรรมาสน์
อืม ครับ
ฆราวาสก็เทศได้
อืม
คือไม่จำเป็นจะต้องฟังพระ
แสดงว่าคือคำสอนของท่านผู้รู้บางท่าน คำสอนของผู้ใหญ่ ถ้ามีประโยชน์ต่อเรา
นั่นเป็นการฟังธรรมการอ่านหนังสือหนังสือที่มีผู้แต่งขึ้นผู้เขียนขึ้น
อืม อา ครับ
ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นพระ
ก็คือถ้าเกิดเป็นหนังสือที่ว่าไม่ใช่เป็นหนังสือไร้สาระเนี่ย เป็นหนังสือที่ว่าเป็นไปเพื่อประโยชน์ของเราเอง
แม้กระทั่งกลุ่มอาชีพนะศึกษาอาชีพเช่นตำราทำกับข้าว
โอ้
ตำรายาสามัญประจำบ้าน
อืม
ตำราพืชผักเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
เหล่านั้นก็เป็นธรรมะ
อื
ทั้งนั้นเลยเพราะเป็นการ
ม
ศึกษาเป็นการฟังเป็นการอ่าน
ครับ
ที่มาพัฒนาตนเองได้
คือสมัยก่อนใช้คำว่าเป็นการฟังธรรม
มันมีช้อยเดียวเนี่ย
อืม
คือไม่มีช้อยอื่นเลยในสมัย
แต่สมัยนี้เป็นการดูธรรมก็ได้
ก็ทุกอย่างเลย
ศึกษาธรรมก็ได้อ่านอ่านธรรมก็ได้
ศึกษาธรรมก็ได้ ใช่
อืม
ทีนี้พอพระพุทธเจ้าตรัสในพศนั้นในสมัยนั้น
ครับ
ก็ต้องฟัง
อืม
เพราะมีผู้เทศและมีผู้ฟัง
แต่สุดท้ายหลวงพ่อจะดูยังไงเราก็ต้องฟังอยู่ดีนะ
มันก็จะมาสู่จิตนั่นแหละ
อืม
คือหูเป็นเพียงอุปกรณ์รับ
ครับ
เป็นเครื่องรับ
อืม
ตาเป็นเครื่องรับ
ครับ
ทุกอย่างก็ส่งไปที่ใจนะ
อืม
หมายความว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีหลายช่องทาง
ครับ
ช่องทางมันหลากหลายขึ้น
อืม
เราก็อย่าใช้ช่องทางฟังช่องทางเดียว
อืม
ก็ใช้ช่องทางอื่นด้วย
หลวงพ่อแล้วอย่างการฟังธรรมที่ว่านอกจากว่าให้ความรู้ เอ่อ แล้วเนี่ย หรือว่าสิ่งต่างๆที่บอกมาเนี่ย ธรรมะนี่ในแง่ของ เอ่อ ฆราวาสกับในแง่ของเพศบรรพชิตเนี่ยต่างกันไหม
จะตอบว่าต่างไม่ต่างให้ขมวดอย่างนี้ว่าการศึกษาเนี่ย
อืม
มันให้เกิดปัญญาให้ทำให้ครบสี่ระดับ
ครับ อืม
หนึ่งศึกษาเล่าเรียน
ครับ
ในห้องเรียน
อืม
สองศึกษาอบรมเป็นหลักสูตร
อืม อืม
สามศึกษาดูงาน
ครับ
การไปดูงานไป
อ๋อ
ทัวริสต์นี่ก็เป็นการศึกษาเป็นการฟังธรรมอย่างหนึ่ง
อย่างหนึ่ง โอ้โฮ
สุดท้ายคือศึกษาวิจัย
อา
ค้นคว้า
อืม
อย่างเนี้ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่ากาเลนะธรรมัสวนังเหมือนกัน
อืม
เป็นมงคลอันอุดม
เข้าใจแล้วหลวงพ่อ
เจริญพร
ขอบคุณครับ